สำหรับในคลิปนี้บริษัทแอพพลายเค็มประเทศไทยจำกัด ก็จะได้นำพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนทุเรียนครับไปดูในส่วนของแปลงที่ได้มีการใช้ปัจจัยในกลุ่มของยาเชื้ออย่างต่อเนื่อง โดยเราย้อนไปเมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ในแปลงนี้เราได้เคยนำเสนอเป็นคลิปไปแล้วนะครับเรื่องของการใช้ปัจจัยโดยเฉพาะในกลุ่มของเชื้อไตรโคเดอร์มา ในการราดทางดินในระยะที่ทุเรียนออกดอก เป็นภาพที่เรา ย้อนไปเมื่อ 5 เดือนที่ผ่านมา และในส่วนของการดำเนินการศึกษา และปฏิบัติจริงในแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงเดียวกันซึ่ง เป็นแปลงที่มีการใช้ระบบผสมผสาน ก็คือการใช้ปัจจัยในทุกกลุ่ม และในช่วงตลอดฤดูฝน เราก็มีการใช้กลุ่มยาเชื้อ จะเป็นในทางดินก็จะเป็นไตรโคเดอร์มาคือไตรซาน ในส่วนของทางใบก็จะเป็นในส่วนของรามิน่า วันนี้เราจะนำพาไปดูแปลงที่ได้มีการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในส่วนของการราดไตรโคเดอร์มาทางดินนั้น เราจะใช้ร่วมกับในกลุ่มของ ฮิวมิซิน 90 และหรือการใช้ในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินของทีมเกษตรในกลุ่มของ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK พัทและก็เซอร์คอน โดยใช้สามารถร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้ยูเรียคือ 4600 เป็นตัวนำโดยในส่วนของการดำเนินการใน ที่ผ่านมาเรามีการให้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ทุเรียนออกดอกจนกระทั่ง เก็บเกี่ยวผลผลิตและเข้าสู่ฤดูฝน จำได้นะครับในการราดเราใช้วิธีการผสมน้ำในถัง200 ลิตร โดยมีการใช้อัตราส่วนของไตรซาน 1 กิโลกรัม และก็ในกลุ่มของอาหารเสริมอย่างละ 1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตร ทำการราดทางดินในปริมาณเดือนละ 1 ครั้งตั้งแต่ระยะดอก ที่ผ่านมา เท่ากับเป็นการเติมเชื้อ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลงไปในดิน ส่วนในอีกหนึ่งแปลงซึ่งอยู่ด้านล่าง ในภาพแปลงนี้เราพบว่า ในแปลงนี้จะมีพื้นที่ต่ำอยู่ติดคลองมีความชื้นสูง และมีปัญหาในด้านของน้ำท่วม มาถึง 3-4 รอบ แต่ละรอบก็จะอยู่ประมาณ 1 วัน 1 คืน โดยประมาณ หลังจากที่น้ำลดทุกครั้งเราก็จะมีการเติมในส่วนของการใช้ ไตรโคเดอร์มา ในตลอดระยะเวลา 2 เดือนเศษที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เราทำการ ใช้ปัจจัยในกลุ่มของยาเชื้ออย่างต่อเนื่อง ประมาณ 20-30 วันต่อครั้ง ในการราดนั้นเรามีการใช้ในส่วนของไตรซาน 1 กิโลกรัม และในกลุ่มของอาหารเสริมในกลุ่มของ TCK ซอย อย่างละ 1 ลิตร ร่วมกับปุ๋ยยูเรีย 46001 กิโลกรัม ในการราดนั้น เราจะทำการราดเฉพาะในตำแหน่งที่ เป็นลักษณะของภายในทรงพุ่ม โดยในส่วนของ การที่เราดำเนินการราด เราก็จะปฏิบัติเช่นนี้ตลอด แต่ในส่วนของปีการผลิตนี้เนื่องจากในส่วนของฝนตกหนักและปัญหาน้ำท่วมในแปลง ดังนั้นจาก อัตราการใช้ในระหว่างเดือนละครั้งก็มาเป็น 20 วันต่อครั้ง ในตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราราดทางดินและพ่นทางใบไปแล้วประมาณ 3-4 ครั้ง โดยในส่วนของการพ่นทางใบก็จะใช้ในส่วนของไตรซานครึ่งกิโลกรัม และในส่วนของ ตัวลามิน่าอีกครึ่งกิโลกรัม โดยการรักษาควบคุมโรคด้านทางใบ ส่วนในบริเวณพื้นดินก็จะเป็นเรื่องของไตรซาน ผลของการใช้ ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้สังเกตนะครับว่ากรณีการพ่นทางใบ ถึงแม้ว่าจะโดนภาวะของน้ำท่วมมาตลอด 2-3 ครั้งที่ผ่านมา เวลาที่เรามีการพ่นทางใบ เราจะใช้ร่วมกับปัจจัยก็คือปุ๋ยไบโอเมอร์นะครับ และก็ในส่วนของอาหารเสริมก็คือ Trace SP บางครั้งก็จะใช้ปัจจัยอื่นร่วมสนับสนุน แต่นี่คือปัจจัยหลักทางใบ และก็มีรามิน่าครึ่งกิโลกรัม ไตรซานครึ่งกิโลกรัม เราทำการพ่นเช่นนี้ต่อเนื่อง ในส่วนของ บางต้นซึ่งเกิดจากสภาวะ ใบค่อนข้างจะเหลืองอันเกิดจากโรคหรือกลุ่มเชื้อราที่เราเห็นตรงบริเวณโคนต้นก็คือเน่าคอดินนั่นเอง ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ลองชมภาพนะครับ ความสังเกตในเรื่องของบริเวณในตำแหน่งโคนต้นที่เรามีการ ราดเชื้อไตรโคเดอร์มาท่านจะเห็นปีเส้นใยสีเขียวเกิดขึ้น ในทุกๆต้น ในแปลง ลักษณะของเส้นใยเหล่านี้เราลองมาดูให้ใกล้เข้าไปอีกเราจะเห็นว่า กลุ่มเชื้อราเส้นใยสีขาวและสีเขียวเกิดขึ้นในบริเวณที่เรามีการราดทางดินตลอด หมายความว่าแสดงว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาได้เริ่มมีการขยายตัวและสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในพื้นดิน ตรงตำแหน่งตรงนี้ ในกรณีที่บางครั้งพี่น้องเกษตรกรมองไปแล้วอาจจะเห็นว่าเอ๊ะนี่มันตะไคร่หรือเปล่า ให้เรามองดูในลักษณะที่ใกล้เข้าไปอีกนะครับเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตสร้างเส้นใยและก็ครอบคลุมในส่วนของ เศษวัสดุอินทรีย์วัตถุอย่างเช่นกรณีใบทุเรียนที่เป็นใบเก่าเส้นใยสีเขียวเหล่านี้ก็จะเจริญเติบโตได้ ให้เข้าใจว่าถ้ากรณีเส้นใยของไตรโคเดอร์มาที่ยังเป็นเส้นใยใหม่เส้นใยสดจะเป็นสีขาว ส่วนเส้นใยที่เริ่มแก่ก็จะเป็นสีเขียว ดูใกล้ชิดเข้าไปอีกนี่คือในส่วนของลักษณะการเดินของเส้นใย เราอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการที่เส้นใยเหล่านี้มีอัตราการขยายและเจริญเติบโตได้ดีก็มาจากในเรื่องของการเติมเชื้อไตรโคเดอร์มาอย่างต่อเนื่อง 20 วันต่อครั้งในระยะ 4 ครั้งที่ผ่านมา เราจะสังเกตได้อีกส่วนหนึ่งว่าลักษณะของเส้นใยเหล่านี้จะเป็นเส้นใยที่ฟู นะครับแล้วก็เกิดขึ้นในส่วนของเนื้อเยื่อของใบของเศษอินทรีย์วัตถุภายในบริเวณโคนต้น นี่คือภาพรวมที่เราอยากให้ท่านได้เห็น เพราะฉะนั้นในส่วนของเชื้อที่มีการเจริญเติบโตในจำนวนมากเช่นนี้เขาก็จะไปสร้างเส้นใยครอบคลุมในกลุ่มของเชื้อราไฟทอปธอร่า ไว้ได้ในระดับดีทีเดียว และนอกจากนี้เขาก็ยังจะขับสารลงมาอีกชนิดหนึ่งเพื่อ ยับยั้งหรือครอบคลุมหรือ ไม่ให้เชื้อ ให้เชื้อไฟทอปธอร่าเกิดการเจริญเติบโตได้คือไปยับยั้งการสร้างเส้นใยของเชื้อราไฟทอปธอร่า ในขณะเดียวกันก็จะมีส่วนอาศัยเศษวัสดุอินทรีย์วัตถุ เราดูภาพใกล้ๆเราจะเห็นลักษณะของเส้นใยที่แตกต่างกันนะครับคือบางท่านอาจจะมองว่ามันเป็นตะไคร่หรือไม่ ผมให้ดูภาพที่ชัดเจนครับนี่คือลักษณะของตะไคร่ที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณภายใน แปลงและ ยังพบต่อไปอีกว่าในเส้นใยสีขาวก็คือเส้นใยของเชื้อไตรโคเดอร์มาก็ยังสามารถที่จะอาศัยดำรงชีวิตอยู่ได้ภายใต้ ความเหมาะสม โดยเฉพาะในส่วนของตั้งแต่โคนต้นลงมาจนถึงชายทรงพุ่ม นี่คือสิ่งที่เราพบ และอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นในลักษณะของผลของการใช้ ในตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา นอกจากการพ่นปัจจัยทางใบ ในการใช้ลามิน่า ในการควบคุมโรคทางใบ ร่วมกับไตรโคเดอร์มาก็คือไตรซาน และในส่วนของพื้นดินที่มีการราดอาหารเสริมทางดินร่วมกับในส่วนของไตรซานในอัตรา 1 กิโลกรัมเราก็จะเห็นการพัฒนาเส้นใย ถึงแม้ว่าแปลงนี้จะมีน้ำท่วมถึง 3 ครั้ง ก็ยังไม่แสดงผลเสียหายโดยในลักษณะของการเจริญเติบโตต่างๆยังเป็นสภาวะปกติอาจจะมีบางต้นที่เป็นอาการเน่าคอดินซึ่งเราก็ยังอยู่ในช่วงของการรักษา ในภาพนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งแปลง เราจะเห็นในส่วนของเส้นใยไตรโคเดอร์มาขึ้นตามบริเวณโคนต้นภายในรัศมีทรงพุ่มนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพาพี่น้องเกษตรกรไปชม ในภาพของแปลงที่มีการใช้กลุ่มจุลินทรีย์คือยาเชื้อจากบริษัทแอพพลายเค็มอย่างต่อเนื่อง ผลของการใช้ก็จะแสดงจากในภาพที่เรานำชมกัน ในกรณีของการศึกษาเราก็ยังทำการศึกษาต่อไปโดยการนำเก็บตัวอย่างจากในแปลงและส่งเข้าห้องปฏิบัติการของบริษัทแอพพลายเค็มประเทศไทยจำกัดซึ่งผลการตรวจวิเคราะห์ก็พบว่า เป็นการพัฒนาการเจริญเติบโตของเชื้อไตรโคเดอร์มาซึ่งทางบริษัทแอพพลายเค็มประเทศไทยจำกัดก็จะได้นำเสนอข้อมูลทางวิชาการต่อไป